ทำอะไรกัน
อืม
ป๊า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 ทำอะไรกัน
ทำอะไรคะ ไหนดูซิปากแดง
ปากแดงแก้มแดงอันนี้ทาลิปสติกให้สวยๆป๊าป๊าเงยหน้าสิครับทาลิปสติกสิเงยหน้าสิทำอะไรจัดความสะอาดเหรอจัดความเรียบร้อยเหรอเล่นเฮียนน้อยเหรอ
ว้ายสวยไหม คือไม่ไงปอกแก อันสั้นมันอยู่ใส่แข็งมัน
นี่ยัง
คือเอาเจ็บถิ่มนี่แข็งใส่ไข่
วะ เฮ้ยเอาไปบ้านพูดแล้วป๊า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 ทำอะไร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 ทำงานจัดความละเอียดป๊าป๊ากินขนมมากินผลไม้ไหมครับ
ฮะ ของเนี่ยกินไม่หมดเลยนี่ นี่มะแข้งจะตำน้ำพริกกะปิ
ไหนดูคุณแม่สิคุณแม่ทำอะไรไหนดูสิ
อันนี้อะไรนี่เนย
อ่ะหยิบเลยหยิบเองเลยครับหยิบเองเลยอันนั้นอ่ะชมพู่กินได้
กินเลยค่ะ
ไม่กิน
กิน กินเลย ไม่กินได้ยังไง กินเลย กินเลย
กินเลยกินเลยตูดไปตูด
อันนี้คือบ่มีผู้อยาก
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเอาให้ละแม่เดี๋ยวกินมันหลายอย่างอืมวันนี้วันนี้ดูสภาพวันนี้ดูสภาพยังไม่ยอมใส่รองเท้านี่ชอบเดินเนี่ยชอบยืนกึกกัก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 โยกซ้ายโยกขวาเอาไปโยกต่ำไอโยกซ้ายไอโยกขวาติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักโยกซ้ายไอโยกขวาติ๊กตัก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 ก้มต่ำอ่ะก้มต่ำอ่ะก้มต่ำอ่ะติ๊กตัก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 แล้วแล้ว
ว่าตายจะบอกจะ
เดินเลยเดินเลยเลยเดินแข็งแรงแข็งแรงแบบป้าเดินแกว่งแขนค่ะเดินแกว่งแขนโชว์ลูกชายสิเดินแกว่งแขนโชว์ลูกชายเดินแข็งแรงแข็งแรงสิ
เอามอดตรงนี้ก็ได้มอดอ๋อ ทำไม
<laughs>
ทำไม
เอาเร็ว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 ติ๊กตักติ๊กตักไอโยกซ้ายโยกขวาสิไอโยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวาอันไหนมือซ้ายมือซ้ายอยู่ไหนมือซ้ายอยู่ไหนครับ
แตกพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พูดแตก <laughs> แตก
แตกแน่แน่แตกแล้วนี่
เขาให้โยกตัวไม่ใช่โยกกระจกโยกซ้ายโยกขวาติ๊กตอกติ๊กตอกเร็วเร็วป๊าป๊าเร็ว
ดอกเด็กกันเด้อ
วันนี้เดินแข็งแรงมากเลยป๊าป๊าเนี่ยพูดนะพูดนะพูดนะพูด
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ดึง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 อันนั้นนะ
อ่ะ เออเออเออ
เอ้ย
เออ
อะดึงดังดึงดังดึงดัง
ถึงถึงป้องป้องถึงถึงถึงป้องป้องถึงแล้วแล้ว
อ่ะ
เออไม่นี่มักย่องผู้หญิง
วันนี้เดินวันนี้วันนี้เดินแข็งแรงมากเลยเดินมาปุบปับปุบปับออกกำลังกายเห็นไหม
ห้าวห้าว ห้าวห้าว
เดินปังปังปังขา ดีดดองดองเลยขา ขาหายแล้วดีดดองดองเลย ดื่มเลยครับ อ่ำ
แสดงเป็นตัวแม่แล้วเหรอ
ผ้าเช็ดโต๊ะครับป๊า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 เช็ดโต๊ะเลย ป๊าป๊าเช็ดโต๊ะสิ
เดี๋ยว
ไม่ต้องวางสิเช็ดโต๊ะ
ถึงถึงอ่ะป้องป้องถึงถึงถึงป้องป้องถึงถึงถึงป้องป้องถึง มาเต้อ่ะถึงถึงอ่ะป้องป้องถึงถึงถึงอ่ะป้องป้องถึงเด้อ
ไปย่างยังก็ผ่าเช็ดโต๊ะ บอกให้เช็ดโต๊ะไง
แม่ลงครัวหญิงช่วย อยู่รับประทานเป็นกำลังใจให้หญิงนะคะ
เรียบร้อย
เชิญหม่อมป้าด้วยนะคะ
วันนี้คึกมากวันนี้อารมณ์ดีคึกมากลมณ์ดีอากาศดี แข็งแรง เอาดองดองนะคะวันนี้ป้าป้าหาวดองดองเดินแข็งแรงแข็งแรงเลยป้าป้า ออกกำลังกายเลยวันนี้
ยางแข็งปิ้งปิ้งกันหนึ่งจน
เดินสิ ยางแข็ง
อืม
อะไรสิหายหรือยัง เอาออกกำลังกายตีศอกสิป้าป้า ป้าป้าตีศอกสิ
ได้ยินไหม
ออกกำลังกายพูดนะ มื่อนี้หาวดองดองเมื่อคืนมานอน หิวน้ำไหม เดินขาแข็ง ดื่มเลยครับ เป็นยังไงเช้านี้เป็นยังไงป้าป๊าเป็นยังไง อิ่มแล้ว อิ่มแล้วหลับก็เยอะ เดินแกว่งแขนเมื่อกี้ หลังไม่โค้งละ หาวดองดอง
ฟ้ากระป๋อง
หืม ทำอะไรดื่มน้ำเลยครับหนาวไหมวันนี้อากาศดี ถ้าหนาวต้องออกกำลังกายนะป๊าป๊า หนาวต้องออกกำลังกายครับ อะไรครับ อะไร
เป็นที่สักจัก
หนาวซะแล้ว เพิ่นหนาวซะแล้ว เพิ่นหนาวซะแล้วสั่นสั่นหนาวหนาว มันเย็นเหรอ เย็นไหม
โอ้ให้ชัดช่วยชัด
อ่าดื่มเลย ขี้ข้านแล้ว หาวดังดัง
ฟ้ากระป๋องอยู่ไป